กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบ้อทุกผู้ทุกคนครับ ทั้งไกลทั้งไกลทั้งอยู่ในสนามและก็อยู่ทางบ้านครับวันนี้ครับผม รอบนี้รอบเสี่ยงครับผม ระหว่างทีมพ่อใหญ่เจอกับทีมพีอุดม อ่ะล่างแรกครับผม ล่างแรกครับทีมพ่อใหญ่ขึ้นไปยังบอลถึงเสียอยู่หนึ่งแต้ม ให้ทีมพีอุดมอยู่อ้าวขึ้นไปลูกที่สองกาลุดอีกคือเก่าครับพี่น้อง อ้าวทีมพ่อใหญ่ยังเย็นอยู่ครับผม ยังบ่ทันตี ยัง ลูกที่สามก็ยังอีก ยังยังไม่ไปตีอีก
ตีมั้ง
<laughs>
ไปไหมไปตีนะ
จานของหัวแดง
จะส่งครับเลย
ครับ ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสองผิดเสียแต้ม
เดี๋ยวปิดพนักเลย
ไม่ เอ้า ตีเปลี่ยนครับผมทีมพ่อใหญ่
เสียสี่สิบแล้ว
ทีมพีอุดมก็ขึ้นไปเปลี่ยนคือเก่าครับรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมพ่อใหญ่ก็ส่งจอยขลามตัด ขึ้นไปสู่ เบิ้งเอาเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน เฮ้
สวยงาม
เปลี่ยนว่าสั่นตำเจ้าของเข้าไปได้หนึ่งแต้ม ทีมพีอุดมต้องตีแล้วครับตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสอง
พิสดาร ผมบ่เคยว่าสิพลาดเลยแนวนี้
โอ้โหเอานึกว่าสิบ่ถือออกข้างไปแล้วหัน โอ้โหเอา สร้างความกดดันให้กับทีมพ่อใหญ่อีกข้างหนึ่งจนได้ครับทีมพ่อใหญ่ เหลือลูกในมืออีกอยู่หนึ่งลูก แต่ทีมพีอุดมรู้สึกว่าจะเหลืออยู่สามได้ในสนามอยู่หนึ่งเกมเจ็ดครับเกมนี่ครับเกมบ่หลายบ่บ่ถึงสิบเอ็ด อ่าทีมพีอุดมต้องตีครับตีเพื่อรับหนึ่งตลอด ตีผิดก็ยังมีอะไรอีกสองหน่วยข้ามือนั่งอาป้อม โอ้โหเอา แต่ก็บ่เป็นหยังยังมีอะไรอยู่ครับผม
ผมเหลือสี่หน่วย
เหลือสอง
เหลือสี่ครับ
เหลือสี่ โอ้จะเอาหลายแต้ม
เหลือสอง แต่ไปแล้ว
โอ้ยกให้ถึง
ดี
ยกบ่ถึงครับยังเสียแต้มมากับที่พ่อใหญ่อยู่หนึ่งแต้ม
ตีได้หนึ่งกับเข้าเอาหนึ่ง
ตีตีได้ตีแล้วต้องตี ก็แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน
ปล่อยเขาหลามตัดได้หนึ่ง
อ่าทีมพ่อใหญ่หรือว่าทีมจ่อยข้าวหลามตัดรับไปหนึ่งแต้มครับผม มันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในสามลูกก็ผิดได้สี่ลูกก็ตีไม่โดนเหมือนกัน มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับผม ทีมพ่อใหญ่ได้แต้มครับผมสี่เป็นฝ่ายขึ้นมาก่อนสกอร์กันหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้ได้แบบ เสียดฉิวครับลอดชีพระเจ้าพระบางเพิ่นว่า ลอดปากเยี่ยวปากกามาได้
ไม่ใหญ่เข้าดีจะตาย
เออพ่อใหญ่
ตรงเลย
เดินเนี่ยซ้ายเนี่ยขวานะ
ทีมพ่อใหญ่ได้แต้มครับจะเป็นฝ่ายเปิดขึ้นมาก่อน
แล้วก็โยนไป
มาเบิ่งจุดตก
เนี่ยซ้าย
แล้วก็ย่างกลับ
ขวา
จำจุดตกได้บ่ล่ะ
ไว้ป๋า
โอ้ยสวยงามพระรามเก้าอ้าวคุ้มหลังอยู่ประมาณศอกหนึ่ง
ดีดีดีป๋า
ทีมผู้ดมสร้างอาโกขึ้นมาสู่คือกัน
นี่มือเข้าราชภัฏตามไป
ไม่น่าจะถึงตามตามครับตาม
สวยแล้ว ฟังพ่อใหญ่แล้ว
อ๋อลูกที่สองเปลี่ยน
เอาพยายเข้าไปกระแทกแตกดัน บ่ตีบ่บ่เข้าป๋าบ่เข้าบ่เข้า มาตีบ่
ตีก่อนตีก่อน
ไม่ตีตีเลยเดี๋ยวที่ขาวหลาย จะหล่นเด้อ หัวคอยรอให้ตีเนี่ยก็คอยจะได้เกิด
ทีมพ่อใหญ่ไปตีนะครับ อาจารย์ข้องหัวแดง ตี โดนรับหนึ่งที่ติดรับสอง
สองเข่า
โอ้โหแจ็คสุพรรณว่าสั่นมันเกี่ยวยังกับแจ็คสุพรรณบ้านเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย เขาอยู่ของเขาดีสะดุ้งอยู่นู่น <laughs> อ้าว ทีมพ่อใหญ่ตีพิษไปหนึ่งลูกครับผม บ่ยอมเพิ่นว่า บ่ยอมต้องตีอีกต้องตีอีกเพิ่นว่า ขอหามันใส่อยู่ครับตอนนี้ โอ้โหลูกที่สองตีโดนครับผม ติดพร้อมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม แต่โซนข้างหน้าก็เปิดทางคือเก่าครับผม
ชนะสองสองเกมรวด แจ้งเกิดเลย
เปลี่ยน ทีมพีอุดมขึ้นมาเปลี่ยนคือเก่าครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมพ่อใหญ่ก็จะขึ้นมาสู่โอ้โหเปลี่ยนอีกคือเก่าครับผมเจงหลายครับผม เอาแล้วครับผมพีอุดมต้องตีเท่านั้นนะครับผมตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง
แค่นึงเด้
ผิดเสียแต้มไป
ตีเลยบักหน่อยๆตี เออตีสิดอกหน่อย
โอ้โหอะไรวะ
ๆตีหน่อย
โอ้โห โดนพอตักทาครับผมแต่กระบเปลี่ยน
ว่าแล้วว่าไงเราหมด
ทีมพีอุดมเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ครับเหลือลูกในมืออีกอยู่หนึ่งลูกเสียในสนามอยู่หนึ่งแต้ม แต่ฝ่ายทีมพ่อใหญ่ยังเหลืออยู่สองหน่วย เอาเปลี่ยนบ่
เขาได้แต้มแล้ว
บ่เปลี่ยนมาสั่นยัง
ไม่เล่นเล่นใหม่เลย ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเล่นเล่นเล่นใหม่เลยครับเล่นใหม่เลยเขาตั้งรับใหม่บอบอบ่อันตรายครับตั้งตั้งใหม่เลยป๋าเล่นใหม่เลยป๋าเอาแต้มหนึ่งเอาแต้มเดียวแต้มเดียว
แมนถึงแล้วถึงแล้วอาจารย์พ่อเราคิดถึงแล้ว แต่ลูกในมือหน่วยเดียวบ่ แมนแมนถึงแล้วครับผม
เอาแต้มเดียวแต้มเดียว
ถึงแล้วครับผมทีมพ่อใหญ่ครับรับไปอีกหนึ่งแต้มครับสกอร์เลยขึ้นมาเป็นสองต่อศูนย์ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วบ่ต้องเล่นเสียง
แก้ยาก
อืม
เรียนบุญแล้ว
บ่ได้ได้ทีมครับผู้หมวดเลยมื้อนี้
แรง
<laughs> อ่า
เป็นเป็นถุงเป็นถุง เป็นถุงพลาสติกอยู่ตรงกลางอ่ะตรงกลางอี ตรงกลางเลยตรงกลาง
อ่ามื้อนี้ได้มาเยี่ยมเยือนสนามฐาวรรณครับมื้อนี้ครับผม นักกีฬาก็มากหน้าหลายตาครับผม สิบกว่าคน
แก้ยากเลย
สี่ทีมพอดีครับผมทีมละสาม อ่าตอนนี้เป็นการคู่ชิงอยู่ครับทีมพ่อใหญ่เจอกับทีมพีอุดม ทีมพ่อใหญ่ได้แต้มไปประมาณหนึ่งแต้มสกอร์เลยขึ้นมาก็เป็นสองต่อศูนย์ ทีมพ่อใหญ่ก็เป็นฝ่ายเปิดขึ้นไปคุ้มก่อน คุ้มกับคุ้มหลังคือเก่าครับผม คุ้มแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ ทีมพีอุดมขึ้นไปก็หูแทบกอดแกนครับผม เป็นแบบไหนต้องตีเท่านั้นแหละครับเขาบ่เปลี่ยนแน่ๆแบบนี้ ตีอย่างเดียวตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ผิดเสียแต้มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเอาลูกไม้ตี โอ้ยตีติดอีกแล้วครับรับไปสองแต้มในสนาม
ผู้ใดผมจะลืม
<laughs>
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปวันที่ยี่สิบ
เอาทีมพีอุดมขึ้นไปก็เปลี่ยนคือเก่ารับไปหนึ่งแต้มในสนาม เอาวันที่ยี่สิบไปไหนนี่ ที่ไหนกันยี่สิบเนื้อจานตุ ยี่สิบไปใส่กัน
ต่อไปบล็อกอย่างเดียวนะพักกันบล็อกอย่างเดียวนะครับ
วันที่แปดทั้งนี้สวนป่า
โอ้สวนป่าอ้าวมันยี่สิบบ่มีบ่บ่มีบ่ บ่ทันมีเลยเนาะ
มันมีวันที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ อยู่อุทุมพร
โอ้บ่ว่า
แปดสวนป่า
บ่ว่าดอกไกลหลายตัวนั้น
มีตำนาน
ตีโดนอยู่ครับบ่ฮู้ว่าเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่นว่า
เดี๋ยวมันแหงก่อนผมผมผม
เปลี่ยนก็
โทรหา
หน้าเปิดคือเก่าครับผม เขาบ่เปลี่ยนซ้ำนี่ไปขี่ฟังลาวเพิ่นว่าอาจจะอาป้อมว่า <laughs>
กันตรงกันมันตรงลงกันตรง
อ๋อ
พอดี
ไปเบิ่งสนามยุทธการให้เจ้าแล้ว ขี่ไปลายมาตัดสนามแบบห่างๆเลยไม่มีไผมาเล่นเลย
บล็อกอย่างเดียวครับป๋า
ขี่คุย เมื่อนั้นไปจัดการปาประตูไปเบิ่ง
ทีมพีอุดมขึ้นไปก็เปลี่ยนครับรับไปหนึ่งแต้มในสนาม
ไว้
อย่าบอกได้ว่าเปลี่ยนอีก
สวยงามครับป๋า
โอ้ย ทีมพ่อใหญ่ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วครับผม
คนละสองบอก สามสาม สามหรือสองสาม สาม สามสอง
พี่อุดมต้องตีเท่านั้นครับผมตีเพื่อรับหนึ่งตีเพื่อรับสอง เอาแล้วมารอบนี้ตีถือเลยบาทเนี่ย
ฟังเสียงเนี่ยป๋า
ตี มวยไม่ใช่มวยลุก รับอย่างเดียว
<laughs> เอา เสียจังหวะอยู่นิดนึงครับจอยขลามตัด โอ้โหท่านอีก
สวยป๋า
โอ้โหคุ้มหลังครับผม แลนแบบโบเลี้ยวหลังครับโอ้โหจะจักยานนี่หยังเพิ่นว่า <laughs> เออ
ละนี่แหละสวยอ่ะ
หน่วยที่สองขึ้นไปเปลี่ยนไว้บาทนี่
ได้ได้ เอาเสีย เสียตัวแต้มมั้ง
ทีมพีอุดมต้องตีโดนนะฮะถึงสิได้แต้ม อ้าวเปลี่ยนอยู่ครับหนึ่ง อ้าวยังบอลเบิร์ดตัวนี้
ตีดิเที่ยวหนึ่ง
ทีมพีอุดมได้ในสนามอยู่หนึ่งแต้มเหลือลูกข้างมืออีกหนึ่งลูกก็จะขึ้นไปเก็บแต้มที่สอง
ท้าวทรงไปไทยทอดสดที่แถวร้านบ่จังมือ
ห่วยสองเนี่ยน่ะโอ้ยไปหยาดนะกระดอกกระเดียดเอาได้หนึ่งบ่
แถวนั้นก็มีนะ
อ่าทีมพีอุดม
ตู้เปตองชาติไทย
รับไปหนึ่งแต้มครับผมสกอร์เลยขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อศูนย์โอ้ยสอง อ่ะแต้มมาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม ทีมพีอุดมขึ้นมาห่างแกนอยู่ประมาณหนึ่งเครืบ เอาเบิ่งทีมพ่อใหญ่สิขึ้นมาสู่ครับโดยพ่อใหญ่เพิ่นว่า มาเบิ่งจุดตกแบบดีเพิ่นว่า
เบาๆป๋า
โอ้ยนี่กูผมสิแตกแล้วอาจารย์ แพงเบิดประกันนะเด้นั่น
สวยป๋า สวยครับ
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่ขึ้นมาก็ดีอีหลีครับเปลี่ยนทุกลูกเลย เก่งหลายครับพ่อใหญ่ครับผม
ลูกต่อไปให้เหมือนเดิมป๋าตกเหมือนเดิม
ทีมพีอุดมบอลี่รอแล้วครับผม ส่งพีอุดมขึ้นไปตี ตีโดนรับหนึ่งที่ติดรับสองผิดเสียแต้มเหมือนเดิม ยกขึ้นมายังก็สายน้ำเชี่ยว เลี้ยวไปข้างผิดไป <laughs> ต้องตีแล้วครับผม ตีเปลี่ยนตลอด ลูกนี้ก็เป้าเดินนะครับผมโอ้โห ไม่เกี่ยวกันเลยกับเป้า เอาเสียแต้มให้กับทีมพ่อใหญ่ไปอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม สกอร์เลยขึ้นมาเป็นสามต่อหนึ่งครับคู่นี้คู่ชิงครับได้ถือล่างละแต้มครับผม
ผมเปลี่ยนคุณแล้ว
ได้ล่างละแต้มครับเพิ่นบ่เอาหลายครับมวยคู่ชิง <laughs> เข้มข้นกันอีหลีเนี่ย
สิได้คนละหกสิบได้ ได้สี่สิบได้สิ่ง
บ่
เออ
อย่างน้อยๆผมก็เสียละละสามสิบ <laughs> ขาดทุนละโอ้ขาดทุนไปสิบบาทนี่
ครับไปเจอแล้วนี่แหละครับ ทานอีกสี่ครั้ง
โกะโกะขยับนิดนึง
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นอะไรถึงได้เยี่ยมกันเนาะ ทีมพ่อใหญ่ได้แต้มครับบังหันครับผมเป้าเดินได้ไตหนึ่งแต้ม สกอร์ก็เป็นสามต่อหนึ่งครับผม ทีมพีอุดมขึ้นไป เปลี่ยนครับผมเปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆคือเก่าครับคุ้มหลังเหมือนเดิมโอโจด้วย บ่มีความกดดันนั่นจักอย่างครับสำหรับทีมพ่อใหญ่ขึ้นดีอยู่แล้วครับผม ว่าแล้ว
สุดยอดหัวขา
ทีมพ่อใหญ่ขึ้นไปก็เปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมพีอุดมมาจังได ปึ๊บโอ้โหเข้าปีกว่าเป็นไก่ครับผมเก่งหลายครับลูกนี่เก่งหลายครับ ทีมพ่อใหญ่สิเล่นไปไดสิ
เฮ้ยเพี้ยวๆเลยแล้วนั่น
โอ้โห
เออมันลมพัดไทยเลย
เล่นแม่เจ้าเท่าไรนี่อีก ก่อนสิตีต้องจับดิน ฮะ
เออเพี้ยวๆเลย
เดี๋ยวก็ออกสอง
เพี้ยวแข้งลูก
เออหาแล้วส่งตัวสำรองลงแท่นเลย
ลูกพ่อใหญ่ได้ลูกล่างบัด
ฮะ
โอ้ จากค่ายเขมร
ลูกเข้าปีกปานนี่พิตี ขันคัดเพี้ยวได้เก่งหลายครับผม โอ้โห ว่าแล้วเก่งหลายเก่งหลาย ว่าแล้วโอ้โหเก่งหลายครับทีมพ่อใหญ่ อาจารย์ข้องหัวแดงครับผมตีคัดเพี้ยวออกไป รับไปหนึ่งแต้มในสนาม
โอ้ยลองเดิมพันมันเจ้ากล้าตี เอาไปแข่งขันดอกเอาเอาแค่เดิมพัน เดิมพันได้หลายกล้าตีสิลูก
ถ้าไม่กล้าตี
ว้าย
แต่ทีมแต่ทีมเนี้ยทีมระดับประเทศตีอยู่
ลองเดิมพันสักห้าพันกล้าตีไม่ลูกเนี่ย
โอ้โหอาป้อมครับผม หมายเลขหนึ่งครับ เบอร์เสือครับผมขึ้นดีหลายครับผม
หลังแข็งหลังแข็ง
เอาเบิงครับ
เติมเล็กลูกครับ
ทีมพ่อใหญ่มือตีกำลังมาครับผม
สามเท่า
เบิงลูกนี่เพิ่นสิตีถือคือเก่าบ่ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง โอ้โห หน่วยสุดท้ายครับมันมักเป็นครับผม มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม
บอกอย่างเดียวครับ บอกอย่างเดียวครับ
ชอบชอบตีผิดเขาตีลูกนี้เขาก็
ตกลงเอาไงเดี๋ยวผมจะตีให้ผมเกิดบ้างดิ
แมน เข้ายาก
ไม่ให้เกิดทุกที
ค่อยบอกเขาก็เสียใจเจ้า
ไว้ใหญ่
โอ้โห เก่งหลายครับผมจอยขาวหลามตัดครับผม ขึ้นไปพิง นิดๆครับผม
ตีพ่อใหญ่เดินหนีกูไม่พูดแล้ว ตีก็เป็ดอ่ะตีวาง
เอาเสียใจเจ้าเออไก่ตีก็ตีไก่ตีแล้วเดินหนีเมื่อกี้ไก่ตีมา
ทีมพี่อุดมครับผม ตีพลับหนึ่งตลอด ถ้าโดนตัวเองเสียสอง โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวครับเจ็บปวดรวดร้าวตีติดรับไปสองแต้มในสนาม โอ้โหโหดเจอโหดครับสมคู่ชิงครับคู่นี้ครับผม
แต้ม
เขาบอกแบบเก่าปลาครับมันไม่แบบเก่า
แต้ม
ตีไม่ได้เด้อเขาคุมตี
เขามาแบบเบาๆแบบปลาเบาๆ
มีลูกเดียวเขาไปไหลมา
กล้าตีพ่อ
แบบกุฏิป๋าลงปันไข่ป๋า
นี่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 
<laughs> เบิ่งครับเบิ่งผู้เล่นพุ่น บิดหน้าบิดหลังอยู่จักเพิ่นเป็นหยังกัน <laughs> เพิ่นลุ้นนำลูกโยน
อาจารย์ออกสองลูกเลยเมื่อกี้นี่
เขาเขาบอกคุมได้
อ่ะทีมพีอุดมได้ในสนามนะครับสองแต้มครับจะขึ้นไปเก็บแต้มที่สามส่วนทีมพ่อใหญ่ลูกเบิดแล้วครับผม เสียสองแต้มอยู่ครับตอนนี้ แต้มที่สามเอาบ่เลยเนี่ย บ่เอาบ่เอาแต่ว่ายังมีอะไรอยู่ครับยังมีอะไรอยู่ โอ้ไม่น่า ยกให้ถึงเลย
เป้าเป้าออกก็จะได้หลายนะครับเพราะว่า ตอนนี้มือเหลือสามเป้าออกครับเด็ดเลย
เอาสาม
สาม สาม
สามเป็นสี่เนาะ ทีมพีอุดมรับไปอีกครับผมสามแต้มครับจากที่เป็นผู้ตามดีๆขึ้นมาเป็นผู้นำทันทีสกอร์เลยขึ้นมาเป็นสี่ต่อสามครับผมเอาเบียดกันแล้วครับผมห่างกันอยู่หนึ่งแต้มครับ
ไม่มีก่อนยุ่งติดตามนี้
มีไปดิไม่เป็นไร เพราะคุมอะไรสิ
มันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอ่า ขึ้นดีมีชัยไปก็ครึ่ง
มือเข้าราชภัฏครับ
ถ้าขึ้นแบบนี้โอ้โหงานเข้าทันที แต่ก็บ่เป็นหยังครับยังมี มือสอด แจ้อยู่ครับผม
ใครชนะเอาไปคนละหกสิบ ได้เยอะหน่อย ก็มันสิได้ค่าเบียร์เพิ่มเลยว่า
สวยป๋าสวยครับสวย
โอ้ มื้อนี้รู้สึกว่าพ่อใหญ่ ลูกขึ้นลูกเข้าดีเป็นพิเศษครับมื้อนี้ครับผม เพิ่นได้อยู่กับทีมอื่นเลือดบ่
รถครับ
อ้าวหลุดก็ถือว่าสวยงามครับอยู่ในโซนตีได้ ส่งมือตีขึ้นไปแล้วครับทีมพีอุดม ตีโดนรับสองตีติดรับสาม
บางน้อยๆไว้ใจไม่ได้เด็ด
อืม ถ้าโดนงานเข้าทันที โอ้ยอะไร
ไม่ไม่ไม่
ตรงอยู่
ข้ามหัวข้ามหัว
เออไว้หมดให้มือตี
เอ้าคือบ่ตีอีก ตีได้เปรียบเลยนะเอาแต่ยัง เขามากับเปลืองอีก อ่ะตีตีตีรับสามนั่น
เอาอย่างเดียว
แล้วลูกก็เอากุญแจบ้าน นี่ไอ้ไฟไปเบิ่งบ้าน
บังดีแล้วนั่น
ก็เอาเปิดก็เปิดบ้านที่
เข้าไปมึงเข้าราชภัฏ
พี่
เพิ่นน่ะบ่
ก็เอากุญแจเปิดบ้านที่บ้านที่
เต็มนะบ้านเต็มไหมเต็มไหม
อ่ะทีมพีอุดมเสียอยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้มครับผม
สาลินวิทวิตา
โอ้เอาแล้วบาทเนี่ย
มาถึงครับ มามาตรงคนเดิม
อืมหื
ขอให้ชนะลูกนี้มาประมาณเนี่ย
ทำไมไม่ตี
มาป๋ามา
เออน่ะลายนั้นพ่อใหญ่
บัง
เออลายนั้นน่ะพ่อใหญ่
ล่างมานี่
อย่าร้องโอ้ยนะ
น้ำหนักเหมือนเดิมมันไม่ลูกเมื่อกี้นี่นะครับ
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาพูนโอ้คนนี้เบอร์เก้านี่ครับกูมูครับผม แน่นอนอีหลีเสือแดงๆสุดแดงๆเบอร์เก้าจักผู้ใดดอกนี่
สวยป๋า
อืดเดือดอาลาดว่าซั่น
เฮ้ยเฮ้ยเออ
อ่ายังเสียหนึ่งอยู่ครับยังได้หนึ่งคือเก่ายังได้หนึ่งคือเก่า
นี่ว่าได้บ่
บ่บ่บ่ติดเบิด ขอให้ป๋ามาอยู่บริเวณนี้ป๋า
พูดนะ
เอาหนึ่งจะเป็นยัง
ว้าว
ลูกเขาบ่ล่าง
แมน
ต้นก็บ่ท่วม
แมน
เลย
ผมเกลียดคุณแล้ว
คันลากเขามางานต้องตีรับสองได้ละบาทนั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออมือตียังยังอยู่เขาสิตีเอง
เอาไว้ดังบ่
มามามา
เอ้
อยากดังบ่
เอาปานยัง
ลากกันลากกัน
อ้าวสองตีรับสามบาทนี่ จะเล่นแบบไหน
ดำคือบ่ตีออก
คือบ่ตีรับสี่บาท โอ้โหเป็นรออะไร
ลูกแรกคือบ่ตี
โอ้โหดีนะเขาบ่ตีนี่ถือว่าโชคดีของทีมพีอุดมเขาบ่ตีนะ
แล้วผมเกลียดคุณ
มีแต่เม็ดแรกโอ้ยไปสำรองได้
นี่ตีก็ได้
โอ้ยสี่บ่ เกมบ่
จับมือได้จับมือได้จับมือ
ครับผม
เนี่ยเด็กที่ไหนเออเลือด
เฮ้ยเสียผม
โอ้โหย
มันถ้าเสียผมผมชนะต้องสั่งผมได้มาต้องฟังผมนะ
ทีมพ่อใหญ่พลิกมาเอาชนะทีมพีอุดมไปครับผม ด้วยสกอร์สามต่อเจ็ด
แชมป์แล้วนี่
โอเคเอา
มามาแชมป์แชมป์แชมป์
แชมป์สนามถาวร
เอาแซมเด้อครับแซมเด้อนี่จะฝ่าเด้อ
แชมป์สนามถาวร